สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ RaceBoyz นะฮะ แล้ววันนี้ก็เป็น Civic EG Diary นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู EG นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ แต่ตอนเช้าเรามีนัดรับเสื้อนะครับ จากการที่เราแบบทำรถมาสักพักหนึ่งครับ ก็เงินหมดนะครับ ก็เลยจะต้องแบบระดมทุนนะครับ หาเงินทำรถต่อนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่ s w นะครับ วันนี้มารับเสื้อลายใหม่นะครับ ของ RaceBoyz นะฮะ เดี๋ยวรอพี่บังลงมานะครับ ก็เดี๋ยวดูกันแล้วกัน ผมยังไม่เห็นของจริงเหมือนกันนะว่าเสื้อใหม่เป็นยังไงสวยแค่ไหน แต่ว่าลายที่ออกแบบมาก็ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตรงใจนะครับ ให้คอนเซปต์พี่บังไปนะครับ แล้วก็ จัดการมาให้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าคอนเซปต์ มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคตามนั้น
สวัสดีครับ ผมบังก้าเลสแวร์ผมจะพามาดูขั้นตอนการทำเสื้อครับ ขั้นตอนที่ 1 คุยเรื่องออกแบบลูกค้ามีไอเดียแบบไหนชอบแบบไหน ส่งให้เราดูชอบแนวไหน เราจะได้ออกแบบได้ถูกค่าออกแบบรายละ 3,500 บาท ลูกค้าสามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ ขั้นตอนที่ 2 การออกแบบ graphic designer ออกแบบเสร็จแล้ว เราก็จะปริ้นฟิล์มออกมา ขั้นตอนที่ 3 ถ่ายบล็อก ขั้นตอนที่ 4 สกรีนเสื้อ ขั้นตอนที่ 5 อบสีให้แห้ง สีเทาในที่มืด สีม่วงเมื่อออกแดด
โอเคครับ ก็เมื่อกี้ดูวิธีการทำเสื้อของบังมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็อยู่กันไม่ไกลนะ แต่เราแวะมาดู EG เราสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่เราก็อยู่ที่ Max Level Garage แล้วนะไอ้ที่เราเห็นแล้วนี่สีแดงว่ะ เอาว่ะ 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 พี่สวัสดีครับ
ครับเบียร์ เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับ ผมเบียร์แบ็คเลเวลกาลาดนะครับ อยู่ท่าอิฐซอย 25 นะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาได้ครับ เจ้า 3 ดอครับ ของน้องเบียร์เลดบอยนะครับพ่นสีเรียบร้อยตัวรถใน body เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่งจะออกจากตู้เนี่ยเพิ่งลงจากตู้ใหม่ๆเลย เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดภายในพ่นสีภายในนะครับ ในตัวรถ แล้วก็ เราก็ต้องพ่นสี ห้องเครื่อง หลังจากพ่นสีเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะไปเก็บพวกอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ ที่ยังไม่ทำการพ่นนะครับ แต่เตรียมพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมขึ้นที่จะพ่นละถ้าลอกไปยันเหล็กปุ๊บเตรียมพื้นผิวดีตั้งแต่ต้นนะครับ ปัญหาปลายทางมันก็จะลดน้อยลงไป บางทีลูกค้าไป พ่นมาแล้ว 2-3 เที่ยวแล้วไม่ยอมให้กลับสีลอกสีพื้นผิวเก่าที่มันเสียมันจะมาผุดปี 2 ปีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผลร้ายกับเจ้าของรถนะครับที่รถอายุเยอะๆ
แล้วอย่างนี้สีเดิมที่เป็นสีแดงข้างในครับมันมีความทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไหมครับพี่
ไม่เกี่ยวครับจริงๆก็เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำการขัดรูปโป๊แล้วก็ทำความสะอาดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแล้วเราก็พ่นเก็บนี่ไม่ใช่ stepping ครับถ้า stepping มันก็ต้องรื้อคอนโซลรื้ออะไรรวมถึงช่วงลงช่วงล่างต้องรื้อถอดทำใหม่หมดทั้งอันนะครับเกือบพวกคัสซีข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ 90 ขึ้นไปเนี่ยครับ step นี้ก็คือเราต้องมาดูรถกันอีกทีว่าไม่ช้ำมากผุไม่เยอะเราจะวิเคราะห์จากหน้างานจริงๆคือสภาพรถที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่ budget ลูกค้าด้วยเรื่องสีเนี่ยสีที่เราพ่นเนี่ยครับเรามั่นใจได้เลยว่าสีที่เราพ่นเนี่ยมันเป็นสีตรงตามเบอร์ของ Honda โดยตรงเพราะว่ามันมีรหัสบอกอยู่แล้วว่าต้องผสมอะไรบ้างยังไงยังไงบ้างทุกค่ายก็เขาจะมีบอกอยู่แล้วว่าตัวนี้สีเบอร์นี้เขาจะมี
อันนี้มันจะไม่ใช่แดงแบบ ฉ่ำๆที่เขาใช้กัน
ใช่ครับ เป็นแดงตรงตามเบอร์รุ่นนั้นปีนั้นเลยครับมั่นใจ 100% ครับไอ้ที่เห็นเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะทางอู่เรามีมาตรฐานของเราอยู่แล้วก็จะใช้กายอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันเป็นเขาเรียกว่าผิวส้มออกจากโชว์รูมมาก็เป็นผิวส้มอยู่แล้วแต่อันนี้อยู่ที่เราว่าส่วนใหญ่พวกสายรถซิ่งรถแต่งอะไรสวยๆเขาต้องการผิวโล้นเราก็ทำให้ได้ครับเราขัดจนโล้นไม่เป็นผิวส้มอ่ะเกลี้ยงเลยเรามีตัวอย่างเดี๋ยวเราพาไปชมดูก็ได้ครับลักษณะอันนี้นะครับคือออกจากตู้อันนี้ถ้าพูดเป็นงานประกันหรืองานทั่วๆไปหรือตามอู่ทั่วๆไปมันก็จะเป็นคลื่นเล็กๆเห็นได้ชัดมุดเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเป็นโล้นเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็อันนี้ยังไม่สุดแต่ก็ไปในระดับหนึ่งก็จะเกลี้ยงเลยคลื่นมันก็จะน้อยมาก
ไอ้ผิวส้มเนี่ยมันเกิดรถเดิมๆก็มี
แน่นอนครับมีครับ 100% เดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้ครับคันนี้ไม่ได้ทำสีอะไรเลยอันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ลองสังเกตดูครับ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เห็นไหม สีเดิมโรงงานเลยเนี่ยมองจากภาพสะท้อนเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นซื้อมาใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่
ใช่
ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแบบเฮ้ย
แต่ ไม่ใช่
พ่นไม่ดีหรือเปล่าอะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อย่างนี้คันนี้รถพี่เอง
ใช่ครับอันนี้แต่อันนี้ผมเคลือบแก้วแล้วมันทำมานานมากแล้วคันนี้
อ๋อมันก็จะลดความเป็นผิวส้มได้
ใช่ครับช่วยป้องกันให้สีมันคงทนด้วยแล้วก็คุณภาพสีดีขึ้นขับรถเร็วๆโดนหินกระทงกระเทาะมันก็มีตัวนี้เป็นป้องกันไว้ก่อนใครที่แบบชื่นชอบในสาย Honda หรือทุกสายนะครับก็ยินดีครับที่อู่ Max Level สามารถบริการให้ได้ทุกอย่างอยากได้ step ไหนเราจัดให้ได้ทุก step ครับสาย Honda อยู่แล้วใครที่สาย Honda ก็เข้ามาได้
คันนี้ผมเห็นอยู่ในช่อง streetmetal นะฮะ
ครับผม
ไปว่างๆเดี๋ยวเราจะให้พี่เบียร์พาไปขับรถเล่นกันนะครับ
ครับผมโอเคครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ก็พูดคุยกับพี่เบียร์เจ้าของอู่ไปแล้วนะครับอันนี้ก็วันนี้ก็อัปเดตกันประมาณนี้นะว่ารถเนี่ยพ่นไปแล้วนะครับใสๆกิ้งๆนะครับก็ยังจะมีภายในนะครับที่เรายังไม่ได้พ่นนะครับแล้วก็มีอะไหล่บางชิ้นนะครับน่าจะนี่อันนี้แหละนะ นี่นะครับจะเป็นฝากระโปรงกับกันชนนะครับมันก็จะเป็นกระจกข้างวิงหลังนะครับจะอยู่นี่หมดนะครับวันนี้เรามาเก็บตอนเขาพ่นไม่ทันนะเพราะว่าที่นี่ทำงานเร็วกันจริงๆครับต้องยอมรับเขาเคลียร์งานออกได้รวดเร็วมากจริงๆใจผมนี่กะมาตัดสินใจหน้างานเหมือนกันนะว่าจะไปขาวหรือแดงเพราะว่าแนวโน้มก็เหมือนกับที่โหวตเลยครับก็คือแดงเนี่ย 70% พอออกมาแดงแล้วก็รู้สึกถูกใจครับถูกใจมากๆนะครับเพราะว่ามันกลับไปเป็น original ที่มันควรจะเป็นในแบบที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกจริงๆมีหลายคนนะเพื่อนผมสนิทผมเองก็อยากให้ไปขาวนะอย่างคุณนัท GDF ที่ร่วมทำด้วยกันมาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย อยากให้ไปขาวนะ type R ไหนๆทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีความดื้อนะครับอย่างที่บอกนะครับการทำรถคันนี้ก็มี inspire มาจาก K-Man นครปฐมนะครับเขาเก็บรถเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูแบบมีเสน่ห์เลยอยากเอามาลองทำกับรถตัวเองบ้างนะครับแต่จริงๆมันเป็นอย่างที่ผมบอกการทำรถ restore รถอันนี้ผมขอไม่เรียกมันว่า restore นะผมรู้สึกว่ามันเป็นแค่การแบบเรียกว่าอะไรดีอะฟื้นฟูอะมันไม่ได้ถึงขนาดแบบทำใหม่ทั้งคันขนาดนั้นนะครับมันก็ทำเฉพาะสิ่งที่เราทำได้นะครับยังใช้เวลาแล้วก็ใช้แบบทรัพยากรเวลาของเราอะนอกจากการทิ้งรถไว้เนี่ยมันยังมีเวลาของการที่จะต้องไปหาของเติมเสาะแสวงหาของนู่นนี่อะไรเงี้ยมันเสียเวลาเยอะมากแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างมากดูผมเป็นตัวอย่างละกันส่วนใครที่อยากทำก็ไม่ห้ามอยากลองทำเองผมว่าก็สนุกดีนะครับส่วนตัวผมไม่รู้สิสำหรับผมนะการทำอะไรแบบนี้นี่ต้องมีเวลาแล้วก็ต้องมีเงินทุนพอสมควรซึ่งนี่ขนาดผมแบบได้รับการช่วยเหลือจากสปอนเซอร์หลายๆท่านนะครับที่ยินดีมาครับไม่ว่าจะเป็นทาง Max Level Garage เนี่ยก็จัดการโปรเจกต์นี้ผมอย่างรวดเร็วทางคุณออฟวีโปเนี่ยที่ช่วยดูแลเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยก็เร่งทำซึ่งหลังจากนี้รถก็จะต้องไปอยู่ที่คุณออฟเนี่ยระยะหนึ่งเลยนะครับในการประกอบเครื่องกลับมาให้มันสมบูรณ์นะครับก็มีหลายๆคนนะครับที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับผมก็ยังต้องใช้เงินเนี่ยในการทำรถคันนี้ไปอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งกับการที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ ทำงาน หารายได้จากการทำ YouTube นะครับมันก็ไม่ได้มีรายได้มากนะครับตอนที่ออกจากงานประจำมาเนี่ยก็คือวางแผนมานะครับตัวเองจะมีเงินอยู่ได้1ปีโดยที่ไม่มีรายได้จาก YouTube เลยนะครับก็ใช้วิธีการวางแผนแบบนี้นะครับแล้วก็กินใช้อย่างประหยัดนะครับอยู่มาได้จนทุกวันนี้นะครับแต่พอเริ่มมีเงินจากการทำ YouTube บ้างนะครับเราก็เอาเงินส่วนนี้มาใช้ทำรถหาคอนเทนต์มาให้ดูกันนะครับในอนาคตรถคันนี้นะครับก็จะถูกนำไปพบเจอกับเพื่อนๆในที่ต่างๆนะครับคือตอนนี้ผมค่อนข้างวาดฝันไว้เยอะนะ ในหัวผมเนี่ยว่ามันเสร็จแล้วนะครับแล้วผมกำลังเดินทางไปหาทุกคนไปหาคนที่ชอบรถสไตล์แบบนี้นะครับในขณะที่มันยังอยู่แค่นี้อยู่อ่ะมันยังอยู่แบบเส้นทางมันยังอีกไกลอ่ะพอสมควรนะครับกว่ามันจะได้ขับนะประมาณนั้นนะครับก็วันนี้ก็พูดพูดบ่นๆให้ฟังกันประมาณนี้นะครับแต่หลายคนเดี๋ยวน่าจะงงๆเหมือนกันว่าผมก็เตรียมซื้อของแต่งไว้บางส่วนนะครับต้องบอกงี้ครับผมเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบเปลือกนอกอ่ะฉาบฉวยอ่ะอาจจะเป็นคนไม่ได้ลึกเรื่องอะไรแต่งมั่วๆซั่วๆแต่ว่าภายนอกเนี่ยจะต้องเนียบต้องสวยนะครับส่วนภายในเนี่ยจะเครื่องหรือจะภายในเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคมันเป็นเรื่องของการเติมเต็มให้มันครบแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ข้างในอ่ะแล้วเราใช้อ่ะมัน เราควรใช้อะไรที่สบายที่สุดอะอย่างเบาะเนี่ยผมไม่ได้แบบใช้ของซิ่งแล้วเดี๋ยวก็จะไปยัดไว้ในเกมแทนนะครับใบนี้นะครับพวงมาลัยก็คงใช้พวงมาลัยนี้นะเพราะว่าผมว่ามันคล่องตัวดีมันเล็กดีนะครับการใช้พวงมาลัยเดิมเนี่ยอาจจะผมว่าผมไม่ค่อยชอบนะมันใหญ่เกินไปนะครับก็อยากให้มันมีอารมณ์ของความซิ่งๆอยู่บ้างหัวเกียร์อะไรที่ยังใช้ได้ก็ยังใช้ครับเบาะเนี่ยช่วงนี้ก็เล็งๆเป็นพวกหัวตะข่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเบาะตรงรุ่นหรืออาจจะหาเบาะที่มันมีแบบเท้าแขนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว EG เนี่ยมันมีเท้าแขนด้วยนะมันค่อนข้างแพงนะครับผมอาจจะหาเบาะที่คล้ายๆ CRV ของผมเนี่ยที่มีเท้าแขนเนี่ยสำหรับแบบใช้เดินทางในระยะไกลๆจะได้แบบผมเป็นคนชอบติดขับรถแบบมันจะต้องแบบยกขามาหรือแบบมีที่วางแขนสบายๆอะไรเงี้ยก็อยากให้เรานั่งสบายที่สุดส่วนภายในนะครับตอนนี้ก็สรุปยังไงนะครับเพราะว่ายังหาของไม่ได้เลยไม่รู้ด้วยจะไปทางไหนนะครับล่าสุดไปเห็นรถโมเมนตัมนะครับที่เป็นภายในของไทยนะครับก็สวยดีชอบนะครับรู้สึกว่าเวลามันครบๆเนี่ยมันก็ดูเรียบร้อยดีนะครับแต่สิ่งที่รับไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือแค่เบาะหลังรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นก้อนขนมปังอ่ะมันดูใหญ่ๆอลังการไปหน่อยแค่นั้นเองเดี๋ยวลองหาวิธีดูแล้วกันแต่ว่าใจคงไม่อยากลงทุนกับภายในแล้วครับผมเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนี่ยซื้อภายในนะ 50,000 อะไรเงี้ย 60,000 อะไรเงี้ยเอาตังค์มาซื้อแบบโมโตคอมโปมาวางไว้แล้วทำที่ยึดอะไรเงี้ยให้มันแบบยกพกพาได้นี่ยังเรียกว่าใจเราก็เผื่อไว้แบบพาไปทัวร์อะไรเงี้ยจะได้มีมอไซค์ไปขับด้วยเล็กๆอะไรเงี้ยครับก็เป็นน่ารักดีตอนนี้ก็ถือว่ามาไกลมากแล้วนะครับวันนี้ไกลจริงๆแล้วก็ผมรู้สึกดีใจมากๆเพื่อนๆที่เจอหน้ากันก็สอบถามกันมาตลอดเวลานะครับว่ารถเป็นยังไงถึงไหนแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับทุกคำทักทายมันเป็นกำลังใจให้ผม ทำต่อไปนะเมื่อคุณแบบดูผมก็จะทำอ่ะถ้าคุณยังดูกันอยู่อะครับโอเคก็ประมาณนี้ วันนี้ก็แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้ากับ Civic EG Diary นะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ